ทุกคน มันจะตั้งได้หรือไม่ มาโยกก่อน ต้มมาม่า มันต้มได้ไหมคะ ไม่รู้ น้ำก็โครงเครงโครงเครง ดูสภาพ
Okay. Yeah.
รอน้ำเดือด ไปต่อ ออกดีกว่า
Okay. Yeah.